นี่จะพาทุกคนมาที่สายมอปัตตานีเมืองแห่งอาหารอร่อย ก็คือเอาง่ายๆสายมอเนี่ยเป็นสายที่มีอาหารเยอะแยะมากทุกคน เรามาดูกันว่าสายมอตั้งแต่หน้าโรงการพิมพ์ทุกคน จนถึงวงเวียนมอปัตตานี มันจะมีอาหารอะไรบ้าง และก็จะมีอาหารอร่อยแค่ไหน ประเภทไหนราคาขายเท่าไหร่ เราไปดูกันทุกคนไป
ร้านแรกเราอยู่แล้วทุกคนร้านข้าวผัดกะเพราทุกคนราคาเริ่มต้นอยู่ที่25 บาท 30 บาททุกคนแล้วก็35 35อันนี้ทุกคนคือจะบอกว่าราคาน่าศึกษาจริงๆทุกคนเราไปสั่งกันทุกคนว่าราคาเขาจะถูกยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินกันด้วยทุกคนนะไปดูทุกคนแบเอาข้าวกะเพราเนื้อหนึ่ง กะเพราเนื้อหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาทำกันยังไงทุกคนนี่ทุกคนเราสั่งไปแล้วโอเค นี่ทุกคนเป็นวิธีการทำที่แบบเอาตรงเลยว่าสตรีทฟู้ดจริงๆนะฮะทุกคนสิ่งที่ผมเห็นมาตลอดกว่าทุกร้านคือร้านนี้จะรักษาความสะอาดมากตรงที่ว่าแม้แต่พื้นเนี่ยเขายังมีการปูเพื่อไม่ให้แบบพื้นสกปรกด้วยทุกคนเรามาดูไข่ดาวทุกคนคือแบบน่ากินจริงๆทุกคนนี่ทุกคนโอ้โหดูทุกคนเนี่ยไข่แดงไม่สุกคือแบบของโปรดแล้วก็ขอบกรอบด้วยทุกคนทุกคน นี่ทุกคน โอ้โห นี่ใส่พริกไปทุกคน เนี่ยจะดูว่าความแซ่บว่าแซ่บขนาดไหนแล้วมาดูตรงนี้เลยทุกคน เป็นการตีกระทะแล้วก็ที่สำคัญจะเป็นซอสผัดสูตรทางร้านเองนะทุกคนใส่ไปเลยดูทุกคน3กระบวยแล้วทุกคนนี่4นี่ทุกคนโอ้โหทุกคน โอ้โหดูทุกคน ไม่รู้ว่าจะบอกว่าน่ากินแค่ไหนเรามาดูกันทุกคน เป็นการเรามาดูว่าเป็นการเรียงข้าวของเขาทุกคนเนี่ยเป็นแบบเบสิกของเขากันเลยทุกคน นี่เลย เนี่ยลูกค้ามาตลอดเลย เนี่ยโหดูน่ากินมากทุกคนดูทุกคนน่ากินมากควันเริ่มมาแล้ว ควันเริ่มมาแล้วทุกคน นี่ร้านนี้เปิดมาแล้วประมาณ3 ปีทุกคนแล้วก็เขาจะขายราคาประมาณ25 บาทเริ่มต้นที่25 บาท30 35ทุกคนนี่
ราคาแบบนักศึกษาจริงๆ สร้างอาชีพให้กับเราได้เลยร้านนี้ทุกคน
โอ้โหดูทุกคนเนี่ยคือกะเพรา3 ไร่เลยทุกคนเข้ามา โห เนี่ยจะเริ่มละเริ่มเป็นข้าวกะเพราจริงๆแล้วเพราะข้าวกะเพราที่นี่ของแท้ไม่มีอะไรเลยนอกจากใบกะเพราจริงๆทุกคน นี่เริ่มใส่ทีละจานแล้วทุกคนทีละกล่องอะทุกคน นี่ทุกคนดูน่ากินมากทุกคน เนี่ยกล่องหนึ่งอยู่ที่ราคา25 บาททุกคนคือไม่รู้ว่าถ้าไม่อิ่มก็ไม่รู้ทุกคนคืออิ่มจริงๆอะ อิ่มแบบสุดๆอะก็คือหนึ่งกล่องนี่คือถ้าไม่อิ่มก็คือไม่รู้เลย ว่าจะเอาท้องไปไว้ที่ไหนละ สุดๆเลยทุกคนนี่ โอ้โหทุกคนน่ากินมากทุกคนนี่โอ้โหดู เรามากินกันเลยทุกคนว่ามันจะอร่อยแค่ไหนอะเข้ามาใกล้ๆทุกคนดูนี่คือกะเพราเนื้อของเขาแบบคือน่ากินมากเลยทุกคน นี่คน โห พูมานี่ รสชาติคือแบบเข้มข้นจริงๆทุกคนเนี่ย ไข่แดงเยิ้มๆโอ้โหน่ากินมากโอ้โห ดูทุกคน ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงคืออร่อยจริงๆอ่ะตรงๆเลย นี่เลยทุกคน โยกที่นี่อร่อยเข้มข้นไม่อร่อยจริงไม่ได้อยู่ได้3 ปีอะทุกคนดูข้างหลังกันเลย